ดูอาขอการตายที่ดี
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
โอ้พระเจ้าของพวกข้าพระองค์ โปรดทรงอภัยแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิดซึ่งบรรดาโทษของพวกข้าพระองค์ และโปรดลบล้างให้พ้นจากพวกข้าพระองค์ซึ่งบรรดาความผิดของพวกข้าพระองค์ และโปรดทรงให้พวกข้าพระองค์สิ้นชีวิตโดยร่วมอยู่กับบรรดาผู้ที่เป็นคนดีด้วยเถิด ดูอาขอการตายที่ดี
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
โอ้พระเจ้าของเราโปรดเทความอดทนลงมาบนพวกเราด้วยเถิด และได้โปรดทรงให้พวกเราตายในฐานะผู้สวามิภักดิ์ ดูอาขอการตายที่ดี
اللهم إني أسألك برد العيش بعد الموت.
โอ้ Allah แท้จริงฉันขอต่อพระองค์ซึ่งชีวิตที่ร่มเย็นหลังจากความตายได้มาเยือนด้วยเถิด ดูอาขอการตายที่ดี
اللهم إني أعوذ بك من الهدم، وأعوذ بك من التردي، وأعوذ بك من الغرق والحرق والهرم، وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت لديغا.
โอ้ Allah ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากการถูกบดขยี้ด้วยซากปรักหักพัง ฉันขอความคุ้มครองจากพระองค์จากการตกลงไปในเหว นรก ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองจากพระองค์จากการจมน้ำการเผาไหม้และความชราทรุดโทรม โอ้ Allah แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากการที่ชัยฏอนทำให้ฉันหลงออกจากทางนำขณะใกล้ตาย และให้พ้นจากการตายในสภาพที่หันหลังหนีจากสมรภูมิรบ และให้พ้นจากการตายโดยสัตว์มีพิษด้วยเถิด ดูอาขอการตายที่ดี
اللهم أعني على غمرات الموت أو سكرات الموت.
โอ้ Allah ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือฉันจากความเจ็บปวดงงงวย ความทรมานของความตายด้วยเถิด